อาณาจาักรวิกลมกลมดิดจากสองแสนคนสร้างน้ำตก19เมตรวิกลมกลมดิดเกิดที่จังหวัดกาญจนบุรีบรรพบุบรุษ,ษสืบเชื้อสายมาจากชาวจีนแคะสิ่งอพยพมาตั้งทิฐานอยู่ในชุมชนท่าเรือเมื่อ1้0ยกว่าปีมาแล้วนอกตัวนี้เขายังมีเชื้อสายมอนจากยายเขาเป็นบุตรชายคนโตของตระกูลมีน้องมารดาเดียวกันและต่างมารดา23คนจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติไต้หวันมีความสนใจการค้าตั้งแต่ยังเด็ก อาชีพแรกของเขาคือการรับช่วงต่อกิจการร้านถั่วคั่วจากป้าขณะเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่3จนเมื่อเรียนจบปริญญาตรีกลับมาเปิดบริษัทซึ่งเป็นธุรกิจนําเข้าและส่งออกเมื่อปี2518ต่อมาหันมาบุกเบิกธุรกิจด้านนิคมอุตสาหกรรม3แห่งของประเทศไทยและ2แห่งในประเทศเวียดนามก่อให้เกิดมูลค่าการลงทุนกว่า7สนล้านการจ้างงานกว่า200,000คนมีโรงงานกว่า850ที ได้รับการจัดอันดับจากนิตยสาร Forbes ให้ติดอันดับ45เศรษฐีในเมืองไทยบ้านใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครแต่มีบรรยากาศที่ร่มรื่นมากๆมีการทำสวนสวยดุดดังป่าหิมพานต์บนดาดฟ้าชั้น6ของอาคารโดยยึดหลักที่ว่าพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้เลยทำให้บ้านของคุณวิกรมมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาสำหรับเรื่องราวของอมตะคาเซินนั้นเกิดขึ้นเพื่อฉลองความยิ่งใหญ่ในวาระกลุ่มบริษัทอมตะครบรอบ40ปี ซึ่งปรา,าสาทหินทรายหรืออมตะคาเซนแห่งนี้เป็นอาคารทรงยุโรปที่สร้างขึ้นตามวัฒนธรรมสูวรรณภูมิบวกกับศิลปะของในทะเลจึงออกมาเป็นธรรมชาติบวกศิลปะสุวรรณภูมิที่สะท้อนถึงความเป็นตัวตนของเราที่เป็นชาวสุวรรณภูมิโดยใช้เวลาก่อสร้างมาเป็น10ปีแล้วโดยปรา,าสาทหลังนี้ที่สร้างขึ้นในสนามกอล์ฟอมตะสปริงคันทรีคลับจังหวัดชนบุรีความยิ่งใหญ่ของปรา,าสาทหลังนี้คือความสูงรวม50เมตร และมีความยาว119เมตรแบ่งพื้นที่ออกเป็น8ชั้นทําให้มีพื้นที่ใช้สอยกว่า2 5 3 5 1ตารางเมตรโดยภายในมีทั้งพื้นที่สําหรับจัดอิเทนการห้องจัดเลี้ยงห้องประชุมสัมมนารวมถึงห้องศิลปะและพื้นที่พักผ่อนอาศัยอยู่ตั้งแต่อยู่บริเวณชั้น4